สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง KPY กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่นุชจะพาทุกคนมาดูเมล็ดของกระเพรากันนะคะ นี่ทุกคนจะเห็นไหมคะว่า กระเพราแถวนี้งามมากๆนะคะ ปลูก มันขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ก็คือแม่นุชเอาเมล็ดมาหยอดไว้นะคะ พอหยอดแล้วมันก็จะขึ้นเยอะแบบนี้นะคะ เมล็ดมันก็จะอยู่ข้างในฝักอะค่ะ เล็กๆสีดำๆเห็นไหมคะ แม่นุชก็จะเอามา เพาะเมล็ดใหม่นะคะ แล้วก็ใส่ตะกร้าใส่ กระถางใหม่นะคะ เนี่ยเยอะเลยค่ะ ก็บางทีก็ใช้ไม่หมดก็จะเก็บใส่ กล่องเล็กๆไว้ในถุงซิปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระเพรานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเมล็ดมันนะคะ จะอยู่ในฝัก อันนี้นะคะเนี่ยตรงนี้ เป็นเมล็ดสีดำนะคะ ก็คือ พวกนี้มันเกิดง่ายมากเลยนะคะ เวลาอยากกินกระเพราอ่ะ คือที่บ้านชอบผัดกระเพรากันนะคะ เวลาอยากกินก็เอามาทำมาผัดกระเพรากินง่ายๆ ไร้สารเคมี อันนี้จะเป็นโหระพานะคะ จะคล้ายๆกันแต่ว่า ใบของมันไม่เหมือนนะคะ มันก็จะเมล็ดก็จะอยู่ในฝักเหมือนกันนะคะ พอดีมันแก่แล้วเราก็เก็บออกมาแล้วก็ เอามา กระเทาะเมล็ดออกนะคะ เอาออกจากฝักนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เม็ดสีดำๆนี่นะคะ ต้องเอาออกมานะคะ แล้วก็จะมาเพาะ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันเล็กๆเนี่ยนะคะ คล้ายๆเมล็ดทั่วไปนะคะ เมล็ดของ โหระพา อันนี้ดอกของโหระพานะคะ ดอกโหระพาก็ สวยอยู่นะ ก็จะหอมนะ กลิ่นหอม เอาไว้เวลาผัดมะเขือยาวอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ โอเคค่ะ วันนี้ก็ จะ เอามาให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะคะ เป็นผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆของที่บ้านนะคะ